ฮัลโหล สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่นินก็มีสกุชชี่ตัวใหม่นะคะ ที่จะมารีวิวให้ดูซึ่งคุณสมบัติของสกุชชี่ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่า เป็นสกุชชี่ชิ้นแรกที่ทำแบบนี้ได้นะคะ ก็คือไม่เคยเห็นสกุชชี่ชิ้นไหนทำแบบนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นสกุชชี่ที่แบบ นะเปลี่ยนสีได้แล้วแบบเปลี่ยนสีจริงๆ คือแบบเขาจะเปลี่ยนสีไปตามอุณหภูมิอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งแบบเวลาร้อนจะเป็นอีกสีนึง เวลาเย็นจะเป็นอีกสีนึงอะไรอย่างนี้เนาะ ค่ะ ก็มาดูกันก่อนเลย อันนี้จะเป็นนี่เลยนะคะ นี่จะเป็น เขาเรียกว่าชาเมลอนสกุชชี่นะคะ The Blush of Mango นะคะ เป็นแบรนด์ใหม่ชื่อว่าชาเมลอนนะคะ ซึ่งเขาก็ทำออกมาซึ่งแบบ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกอะที่เวลาเขาโฆษณาก็คือมันสามารถที่จะเปลี่ยนสี ตามอุณหภูมิได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็มาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าเนาะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะคะ นี่นะคะก็คือจะเป็นตัวของสกุชชี่นะ พี่นินก็พยายามไม่จับข้างหน้าเพราะว่าอยากให้เห็นสีตอนที่เขายังไม่เปลี่ยนก่อนนะคะ จะเป็นสีเขียวธรรมดาเวลาที่แบบไม่ได้โดนอะไรอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ไม่รู้มีลายเส้นหรือเปล่า ยังหาลายเส้นไม่เจอนะคะ รู้สึกจะยังไม่มีเนาะ ก็เป็นมะม่วงธรรมดาแล้วก็เป็นกลิ่นมะม่วงที่แบบหอมเหมือนกันนะ มาเดี๋ยวเราจะมาลองบีบเลยดีกว่านะคะ หนึ่ง สอง สาม เห็นเอฟเฟกต์นี้ไหมคะ ว่ามันเปลี่ยนสีอะ เห็นปะมันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอะเวลาที่เราจับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆแล้วการบีบเนี่ยอาจจะยังเห็นไม่ค่อยชัดเพราะว่ารอยอะไรมันมาบังหมดนะ นี่ทำแบบนี้ <laughs> จะเห็นชัดกว่าก็คือเอามือไปวางเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม เฮ้ย คือแบบ ตอนที่เห็นโปรโมทครั้งแรกคือตกใจมาก คือไม่คิดว่าจะมีอะไรแบบนี้จริงๆ คือจริงๆตอนแรกเนี่ยคืออยากจะให้มีมากๆเลยนะคะ คืออยากแบบ มีไหมว่าสกุชชี่ที่แบบเปลี่ยนสีได้เวลาแบบเราบีบหรือเวลาเราจับอะไรเงี้ยแล้วมันจะเปลี่ยนสี ก็แบบเฮ้ยตัวนี้ทำออกมาแล้วนะคะ อันนี้พี่นินซื้อมาจากร้านขนมอันอันนะคะ ดู โอ้ my god ทำแค่แค่แค่นี้ก็ฟินแล้วอะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราลองบีบให้ดูอีกทีหนึ่งความสโลว์เป็นยังไงบ้าง เห็นไหม สีแบบ สีแบบกลายเป็นนี่เลย โหแล้วตัวนี้ก็หาซื้อค่อนข้างยากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยดังค่ะ นะ คือไม่ค่อยมีร้านไหนรับมาขาย แต่เจอร้านนี้รับมาขายก็รู้สึกดีใจมากเลย คือตอนแรกไม่คิดว่าจะเข้าไทยด้วยซ้ำนะคะ โอ้ my god ราคา ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ ราคาค่อนข้างดีงามเลย ราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะคะ สามร้อย ยี่สิบ ประมาณนั้นเนาะ <laughs> ทุกคนดูความแบบโอ๊ย ความฝันฉันเป็นจริงแล้วที่จะเจอสกุชชี่ที่มันสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ตามอุณหภูมิแบบนี้ กลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมมะม่วงนะสุดๆเลย เป็นยี่ห้อใหม่ชื่อว่าชาเมลอนนะคะ ก็เข้าใจว่าทำไมถึงชื่อชาเมลอนเพราะแบบชาเมลอนมันเป็นกิ้งก่าที่สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้เนาะให้เข้ากับแบบ สภาวะที่มันอยู่อะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวลองบีบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ นะคะก็จริงๆแล้วสีปกติของเขาจะเป็นสีเขียวอย่างนี้เนี่ยแหละแต่เวลาที่เราจับแบบความร้อนโดนอะไรแบบนี้นะ ไม่รู้ความร้อนหรือความเย็นน่ะแต่แบบมือพี่มันก็ร้อนอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นป่ะพอเวลาบีบไปแล้วจะเป็นอีกสีหนึ่งเลยคือจะเป็นสีเหลืองเลย เฮ้ยพี่นินว่าน้องๆต้องชอบแน่ๆน้องๆน่าจะชอบนะประมาณว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยคือจริงๆอยากรู้มากว่าเขาใช้สูตรอะไรใช้สีประเภทไหนทำทำไมถึงทำไมมันถึงแบบเปลี่ยนแบบเนี้ย เอางี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวพี่จะใช้กล้องนะคะเป็นกล้องที่เขาเรียกว่าอะไรอะดูแบบเหมือนแสงอะไรอย่างเงี้ยแบบดูความร้อนของแบบของสิ่งของอะไรเงี้ยคือจะเป็นกล้องที่จับอุณหภูมิได้นะคะก็เดี๋ยวพี่นินจะมาลองบีบในกล้องนั้นกันเลยดีกว่าว่าสีมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ค่ะก็ยังไงนะคะก็ขอบคุณน้องๆมากนะคะที่ได้มาดูรีวิวของพี่นินในครั้งนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบโหค่อนข้างที่จะ ล้ำอ่ะบอกคำบอกได้คำเดียวว่าล้ำมากแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้อยากโดนนะคะก็ลองไปซื้อดูได้นะคะที่เอ่อ ไอ จี นะคะคิดแคทขนมมันอันนะคะสามารถที่จะไปสั่งซื้อได้เลยเพราะยังไม่แน่ใจว่ามีร้านอื่นลงหรือยังนะคะอะไรแบบนี้เนาะก็ยังไงนะคะวันนี้พี่นินก็ต้องขอบคุณน้องๆมากๆนะคะที่มาดูวิดีโอของพี่นินในวันนี้ไงวันนี้พี่นินก็อย่าลืมฝากด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้พี่นินด้วยยังไงวันนี้พี่นินไปแล้วบ๊ายบาย